พื้นบ่อ บ่อปู บ่อปลา บ่อกุ้ง พื้นเสีย พื้นเน่า น้ำเสีย มีแอมโมเนีย วิธีแก้ แก้ยังไง และ พี เอช แกว่งเช้ากับเย็นไม่เท่ากัน แก้ยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ โอเคครับ ผมจะชายกลุ่มนะเพื่อนๆ ก็ยังอยู่กับคลิปในบ่อเกี่ยวกับบ่ออยู่นะฮะ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะลงคนละวันกันนะฮะ เพื่อที่จะไม่ให้มันซ้อนคลิปกันเนาะ ก็เช่นกันนะครับ มีเพื่อนๆถามเข้ามาว่า บ่อพื้นเน่าน้ำมันเสีย ถ้าเป็นบ่อปูนเป็นคอนโดเลี้ยงปูเนี่ย มันคุมง่ายถูกไหม เราใช้กองตัวหนึ่งใช้ใยแก้วตัวหนึ่งก็จบแล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นบ่อดินล่ะ บ่อเป็นไร่สิบไร่ยี่สิบไร่ ลมแรงมาก ถ้าเกิดเป็นบ่อใหญ่จะทำยังไง มันใช้กองไม่ได้นะฮะ จริง ปัจจุบันเขาเลยมีจุลินทรีย์ที่เอามาแก้เรื่องน้ำเสียนะครับ คือจริงๆมันมีมานานแล้วแหละ แต่ว่ามันไม่นิยมกัน เพราะว่า ก็อยากให้รู้เนาะว่าแต่ละคนก็อาจจะแบบว่าไม่กล้ารับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในบ่อ เพราะว่า หนึ่งในบ่อเนี่ย มูลค่า บ่อนี้ทั้งบ่อเนี่ย บ่อที่อยู่ตรงท่าเรือกรุ๊ปเนี่ย ที่ถ่ายคลิปปูเนี่ย บ่อนี้บ่อเดียวเนี่ย มูลค่าของในบ่อเกือบล้าน และบ่อเนี้ย บ่อที่ถ่ายคลิป อ่า เช็คน้ำเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ย บ่อนี้บ่อเดียว เกือบสามล้านนะฮะ มูลค่าของในบ่อ นั่นเลยเป็นปัจจัยที่ว่าทำไมถึงไม่มีคนกล้าที่จะใช้จุลินทรีย์ในเมื่อก่อน มันไม่ค่อยบูม แต่ในยุคนี้ ใครไม่ใช้ อาจจะเป็นคนล้าหลังไปเลย อย่างน้อยก็ต้องรู้จักกันบ้างว่าจุลินทรีย์มีค่าอะไรนะฮะ กุ๊บก็เลยจะมาแนะนำนะว่าการทำให้บ่อไม่เน่า น้ำเสียน้อยที่สุด คือมันเน่ามันเน่าอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันจะทำให้ลดลงนะ ลดปริมาณแอมโมเนียนะ คุม พี เอช ได้ดีนะฮะ ก็จะเป็นพวกจุลินทรีย์ที่ใช้ประจำก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ แต่เขาไม่ได้จ่ายนะฮะ คือจริงๆอ่ะ เมื่อก่อนกูใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าราคามันสูง ถ้าเกิดเทียบ ถ้าเกิดเทียบแบบว่ากุ๊บซื้อนะ เออ อันนี้จะถูก จะถูกสุดละ แต่ก็อาจจะมีตัวอื่นถูกกว่านะ คือจุลินทรีย์แบรนด์ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นนะ ว่าต้องเป็นแบรนด์เดียวแบรนด์เดียว แล้วก็ไม่จำเป็นต้องแบรนด์นี้ด้วย ก็ ตัวนี้ กุ๊บใช้แล้วสองกล่อง หนึ่งกล่องจะมีประมาณสิบซองได้นะฮะ อันนี้กล่องที่สองก็จะหมดละ อันนั้นคือกล่องมันนะที่หมดไปแล้ว แล้วก็จะมีนี่นี่กล่องนี้ ตึ๊บ กล่องมันกล่องใหญ่ อ่ามันจะช่วยอะไรบ้าง เอางี้ดีกว่า อ่านให้ฟังเลย จากซองเพื่อไม่ให้ผิดพลาดนะฮะ มาดูไปพร้อมกัน นี่นะครับจริงๆแล้ว โอ้โหลมแรง ถ้าลมเข้าก็ต้องขออภัยอีกรอบนึงนะครับ คือจริงๆแล้วไอ้คลิปล่าปูไซโลนะครับไอ้คลิปล่าสุดนะที่ถ่ายบ่อตัวเองเนี่ย กูก็พูดถึงเรื่องนี้ไปแล้ว แต่ว่ากูลบทิ้งเพราะว่าคลิปมันยาวเกินนะฮะ ครั้งนี้ก็เลยมาถ่ายให้ดูใหม่เอาแบบเพียวๆเรียวๆไปเลยนะฮะ ก็อันนี้เป็นจุลินทรีย์นะฮะผงสำหรับบำบัดน้ำเสียในบ่อ สัตว์น้ำนะครับ สัตว์น้ำส่วนใหญ่ก็จะมีอะไรกบอ่ากบได้ตะภาพได้ กุ้งแม่น้ำกุ้งหลวง กุ้งขาว กุ้งดำได้ปลาได้นะฮะ แต่ที่กุ้งใช้นี่คือปลาเก๋าปูกุ้งดำกุ้งขาวนะใช้ได้หมดนะ ก็ แบรนด์ก็แบรนด์นี่แหละเออ แล้วก็นี่วิธี ผลิตจากขวดจุลินทรีย์แบบเข้มข้นสิบกำลังสิบสองนะฮะสิบกำลังสิบสองก็เท่าไหร่อ่ะ โอ้เอาสิบคูณกันสิบสองครั้งอ่ะเนี่ยประมาณนั้นแหละ นอกจากน้ำเสียและ ลดกลิ่นเหม็นในบ่อพื้นบ่อนะครับ แล้วก็จุลินทรีย์สูตรเฉพาะสิบสายพันธุ์นะอันนี้ก็ไปหาเอามีอะไรบ้างนะฮะ หาในแบรนด์นี้ก็อาจจะเจอนะ สร้างสีน้ำสีน้ำนี่ก็คือมันจะเป็นสีน้ำไม่ได้ไม่ได้ใสมากนะครับ แต่ที่กุ๊บใส่เนี่ยแม่งใสเลย <laughs> สีน้ำใสเลยแต่ว่าน้ำใสเนี่ยเว้นก่อนนะฮะหยุดก่อน ครูจะบอกเพื่อนๆว่าน้ำใส กับบ่อพวกนี้ไม่ใช่เรื่องดีนะครับ ทำไมถึงไม่ใช่เรื่องดี เพราะว่า ปลาปูจะไม่กินอาหาร หรือกินก็กินน้อยมากนะครับ เพราะว่าน้ำมันใส ถามใครก็ได้ คนที่เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งถามใครก็ได้ น้ำในบ่อที่ดี และน้ำที่เขาเรียกว่าน้ำสวยก็คือน้ำสีเขียว นะฮะ น้ำสีเขียวเป็นสีเขียวอ่ะ ตอนนี้น้ำในบ่อกูก็ไม่ใช่ว่าจะดี มันก็ดีอ่ะ มันก็ดีในระดับหนึ่งอ่ะ แต่ว่าไม่ใช่ดีที่สุดนะครับ เอาเป็นว่าสีเขียวอ่ะ ไม่ใช่เขียวมรกตนะ มันจะเป็นสีเขียวขุ่นๆอ่ะ เออ เหมือนแล้วเอาสีสีทาบ้านสีเขียวมาผสมน้ำอ่ะ จะเป็นประมาณประมาณนั้น แต่ไม่ใช่เขียว แหม่เอ้ย เดี๋ยวไปดูในบ่อ อ่ะ ลมแรงแก เดี๋ยวนะจะตกปะวะเนี่ย อ่ะเนี่ยสีเขียวเห็นไหม โอ้ยลมแรงแป๊บนึง อันเนี้ยคือน้ำสวยนะแต่ว่าน้ำมันก็มีความใสนิดหน่อยนะ แต่ไม่ได้ใสจ๋าเนี่ยบ่อเนี้ยโอเคสุดละนะ ถ้าเทียบสีน้ำบ่อสีน้ำบ่อนี้โอเคสุดแต่ว่าบ่อนี้ยังไม่ได้วัดวัดค่าน้ำนะครับ แล้วเดี๋ยวดูบ่อนี้ นี่เห็นไหม พอเราเอาสัตว์มาลงน้ำมันจะเป็นสีเนี้ย เออเนี่ยเขียวปีเขาเรียกว่าเขียวปี ก็ไม่ใช่ว่าจะดีสุดนะครับแต่ว่าอันเนี้ย ทำดีที่สุดของของกลุ่มแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เออ อ่ะเดี๋ยวเรามาหลบลมกันหน่อยวางกับพื้นเลย นะ เรามาคุยเรื่องนี้ต่อนะครับเรื่อง สีน้ำอันนี้ผ่านแล้วเนาะ ลดเออควบคุม พี เอช อันเนี้ยสำคัญควบคุม พี เอช นะฮะ มันจะช่วยเรื่อง พี เอช ก็คือว่าเช้ากับเย็นเนี่ยความแข็ง มันจะนิ่งกว่าปกตินะปกติสมมุติว่าเช้าเราเช็คได้สมมุตินะเช้าเราเช็คได้หก เย็นเราเช็คได้เจ็ดอย่างเงี้ยมันแข็งเยอะนะฮะ แต่นี่ถ้าควบควบคุมเอ้ย <laughs> เหี้ยติด แบบนี้เราจะควบคุมได้ดีนะครับอาจจะเช้าหกอ่าเย็นอาจจะ หกจุดห้า อะไรเงี้ยโอเคอยู่ แล้วลดความเครียดแสดงว่าตัวนี้เนี่ย มันผสมแร่ธาตุไปด้วยถูกไหมพอลดความเครียด ถ้าเกิดใครใช้แร่ธาตุจะรู้สรรพคุณของแร่ธาตุ แสดงว่าตัวนี้มันมัน อาจจะผสมเข้าไป หรือว่า ผลข้างเคียงอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะ ลดแอมโมเนียลดไนเตรต ไอ้ป้องกันการเกิดแอมโมเนียและไนเตรตนะครับ แอมโมเนียและไนเตรตเนี่ย มันส่งผลมาจากตัวนี้ น้ำเสียนะฮะถ้าเกิดมีน้ำเสียเนี่ยมันจะเกิดแอมโมเนียกับไนเตรตนะฮะ อันนี้มันก็เป็นพื้นฐานอะใครก็รู้ถ้าเกิดเลี้ยงสัตว์ทะเลเนี่ยเนาะ ข้ามไปเติบ นี่สรรพคุณ ที่ยอมใช้เพราะตัวแดง นะฮะ โรคที่ยังไม่มีใครรักษาได้นะฮะ แล้วก็ตับติดเชื้อเรื้อรัง ไอ้เหงือกแดงเหงือกไอ้เหงือกเหงือกดำเหงือกแดงเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยเจอนะฮะ แต่ว่าไอ้เหงือกบวมน้ำเนี่ยเจอบ่อย อันนี้มันจะ ย้ำว่ามันคือยับยั้งนะ ไม่ใช่ว่ารักษา สร้างสารปฏิชีวนะยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา แบคทีเรียโปรโตซัวสาหร่ายที่เป็นสาเหตุของโรค ยับยั้งไม่ได้รักษานะครับ ป้องกันดีกว่าแก้นะครับ ก็เนี่ยอันอื่นก็จะเป็นทั่วไปหลักๆเขาจะ อ่าขายจุดขายของเขาคือเรื่องกลิ่นเหม็นเรื่องอ่าของเสียนะครับเนี่ยขี้กุ้งขี้ปลาขี้ตะภาพบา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  ลดการใช้สารเคมี อันนี้ ชอบมากนะครับเพราะว่า ทุกวันนี้ทุกคนในร่างกายไม่มีสารเคมีหมดทุกคนอ่ะ ไม่ผักผลไม้สัตว์ หมูตัวดีเลย ก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ปรับสภาพน้ำเนี่ย นะแอมโมเนียก็เกิดจาก น้ำเสีย ลดความเครียดอ่ะอันนี้ก็เป็นพวกเอ่อแร่ธาตุ วิธีการใช้ที่กรุ๊ปใช้ก็คือ ไอ้บ่อเนี้ย บ่อข้างหน้าเนี่ย จะใช้หนึ่งซองนะครับ แค่หนึ่งซอง ต่อบ่อหนึ่งถึงสองไร่นะฮะผสมน้ำผสมน้ำก็แค่ให้มันเหลวๆอ่ะเหมือนเราผสมกาแฟกินอ่ะเออกาแฟซองอ่ะประมาณนั้นแล้วก็สาดทั่วบ่อที่มีแดดจัด อันนี้มันเป็นสิบถึงสิบห้าวัน นะ กรุ๊ปจะใช้อยู่ประมาณ อ่าเดือนละสองครั้งอ่าประมาณสิบห้าวันเหมือนกัน ประมาณนั้นอ่ายึดแม่เพิ่งเห็นมันใช้กุ้ง Crayfish ได้ด้วยนะฮะ นี่กุ้งขาวกุ้งดำกุ้ง Crayfish ใช้ได้ด้วยแจ๋ว เพราะว่าที่บ้านก็เลี้ยงกุ้ง Crayfish เหมือนกัน ก็จะประมาณนี้นะฮะหลักๆไม่มีอะไร นะก็ที่มาอ่านให้ฟังไม่ใช่อะไรการผิดพลาดนะครับแล้วทำไมกุ๊บถึงไม่พิมพ์ตอบ ถ้าพิมพ์ตอบ ประเด็นแรกยาว ประเด็นที่สอง คนไทยไม่ได้อ่านแค่สามบรรทัดแปดบรรทัดบรรทัดเดียวก็ไม่อ่าน นะฮะ บางคนเนี่ย สมมติว่ากุ๊บอ่ากุ๊บอยู่ในกลุ่มแคคตัส เขาเขียนราคาไว้ว่าราคานี้บรรทัดแรกประมาณนี้ประมาณนี้ มีคนมาคอมเมนต์ว่าราคาเท่าไหร่ ก็เลยมาอัดที่บมาอัดคลิปอธิบายดีกว่านะครับ ถ้าใครรู้เรื่องนี้แล้วผ่านได้เลยนะไม่ต้องดู แต่ว่าใครมี แนะนำ หรือว่ากูพูดอะไรผิดไปในคลิป คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะฮะ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์กุ๊บอ่านหมด นะฮะ ถ้ากุ๊บผิดพลาดจริงๆ คอมเมนต์ไม่ได้เลยกุ๊บไม่ว่ากัน นะแต่บางคนที่คอมเมนต์ก็คือ ไม่อ่าน กูคอมเมนต์กวนตีนกูว่ากวนตีนกลับจบจบเป็นวินนะ ตัวนี้ กุ๊บจำไม่ได้ว่ะ ว่าราคาขายมันเท่าไหร่อ่ะ เราไม่หาซื้อกันเองแล้วกันนะเราไปถาม ปรึกษาพวกอ่า คลินิก คลินิกขายอาหาร อาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ย อาหารกุ้งอาหารอะไรเงี้ย เขาจะแนะนำได้ดีได้ดีกว่ากุ๊บนะฮะเพราะว่ากุ๊บไม่ได้รู้ทุกตัว กุ๊บรู้เฉพาะบางตัวที่กุ๊บใช้นะครับแล้วกุ๊บก็จะจะไม่มั่ว เพราะเกิดมั่วเนี่ย มันจะเป็นผลลบกับกุ๊บนะฮะ แล้วก็ คงจะมีคนถามว่าสัตว์เล็กใช้ได้ไหม คือสัตว์เล็กอ่ะกุ๊บไม่รู้ว่าใช้ได้หรือไม่ได้นะฮะแต่กุ๊บมั่นใจว่ามันยังไม่เกิดเพราะว่าบ่อที่เราจะปล่อยสัตว์เล็กเนี่ย มันจะเป็นน้ำใหม่ทั้งหมดนะฮะแล้วเราก็ฉีดเลนก่อนนะฮะ ก็ต้องรอปรึกษาเขาดีกว่านะ กุ๊บก็ไม่กล้าการันตี แต่บ่อบ่อที่กุ๊บทำเนี่ยมันไม่ได้เป็นสัตว์เล็กอะมันเป็นสัตว์ใหญ่แล้วนะเป็นปลา ปลาแปดเดือน กุ้งเก้าเดือน ปูเรียกเป็นปูเก่าเออ ก็ลองลองหา ข้อมูลดูนะครับว่าใครถนัดอันไหนแต่ว่าการันตีว่าจุลินทรีย์ แบบนี้ ทั้งสองแบรนด์ที่กูเคยใช้ได้ผล การันตีเลย จากประสบการณ์จริงนะ แต่ว่าแบรนด์อื่นกูไม่ไม่เคยใช้เพราะว่าที่ตราดมันไม่ได้ มันไม่ได้มีหลายแบรนด์อะ บางแบรนด์ยังมาไม่ถึงตราดเลยเพราะว่าตราดมันเป็นเขตสุดสุดชายแดนภาคตะวันออกแล้ว ข้ามไปนี่ก็เขมรละ เออข้ามแบงหลังนู้นก็ทะเลเวียดนามแล้ว ก็ประมาณนี้นะฮะใครสงสัยอะไร ก็คอมเมนต์ไว้ใครอยากจะทำอะไรอยากให้ทำคลิป สอนอะไรอีกก็ แนะนำเข้ามา ถ้าเกิดจะทำได้ถ้าเกิดกุ๊บมีของกุ๊บก็จะมาถ่ายดูถ้าเกิดกุ๊บไม่เคยใช้กุ๊บก็จะตอบคอมเมนต์เลยว่าไม่เคยใช้ ไม่มั่วนะครับ มั่วไม่ได้ โอเคก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันมานะครับก็ จะถึงหมื่นละจะถึงหมื่นซับละ ก็ กดซับเป็นกำลังใจให้กุ๊บด้วยนะครับแล้วก็อยู่ตลอดไปอย่างนี้นะเดี๋ยวหมื่นซับจะมีของแจก เออไม่ต้องรอแสนไม่ต้องรอล้านหรอก อยู่แบบครอบครัวนี่แหละ นะสำหรับวันนี้ก็ไปละนะฮะ สวัสดีครับ